นะเพราะน้ำเต็มเนี่ยถังนี่5 ลิตรพอเต็มปุ๊บนะเขาก็ตัดคือไม่ต้องกลัวว่าเสียบลืมเสียบว่าเดี๋ยวน้ำกันออกมาเดี๋ยวจะเปียกพรม
ค่ะ เขาจะ อ๋อ น้ำล้นพื้นอืม
น้ำล้นไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ
นะฮะอย่างห้องนอนเราเนี่ยควรจะใช้คู่กัน นะฮะ
อืม
คือเครื่องฟอกทำหน้าที่ในการดักจับเชื้อ ฝุ่นละอองเกสรดอกไม้
อืม
ฝุ่นที่เกิน 0.3 ไมครอน
อ๋อ ฝุ่นด้วย
ย่อมล่องลอยนะฮะ
อ๋อค่ะ
นะตัวนี้ต้องควรจะมีใช้ เครื่องฟอกด้วยเราจึงมี
อ๋อ
การแถมให้ระหว่างเครื่องฟอกกับเครื่องกำจัดความชื้น
อ๋อเจ้าตัวเล็กตัวนู้นนะคะที่อยู่บนกล่อง
นะฮะ อันนี้ใช้ในห้องเล็กๆก่อนคือเป็น sample ในกรณีที่เราครบรอบ 25 ปีนี้
อ๋อ
นะฮะเพราะเราทำผลิตภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมด้านอากาศนะฮะเครื่องฟอกอากาศกับเครื่องกำจัดความชื้นนะฮะ
นี่ อันนี้จะเป็นเครื่องฟอกอากาศใช่ไหมคะที่เป็นตัวเล็กตัวนี้นะคะ
ครับผม อันนี้รูปร่างก็จะเหมือนตาจมูกปากเห็นไหมฮะน่ารักน่ารัก
<laughs> น่ารักเชียว
อันนี้ก็ใช้ในห้องเล็กๆนะฮะประมาณ
<laughs> ค่ะ ก็คือจะฟอกอากาศที่มีฝุ่น
ไม่เกิน 12 ตารางเมตรในห้องนอนเล็กๆครับ
มีเกสรดอกไม้มีใยผ้าคนที่เป็นภูมิแพ้เหล่านี้เนี่ย
ครับผมครับ ครับผม
อันนี้ก็จะดูดไปแล้วก็ช่วยให้อากาศนั้นสดชื่นมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาคุณสมบัติของเราคำว่าเครื่องฟอกอากาศก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วว่า
ค่ะ
เขาทำหน้าที่เหมือนถังขยะนะแต่เขาเก็บขยะจากอากาศ
อ่า ค่ะ
นะอันนี้เราก็เราให้ฟรีสำหรับ
เขาทำงานยังไงคะคุณสมพร็
ก มีกระบวนการมีแผ่นกรอง
อืม
หยาบแผ่นกรองละเอียด แผ่นเขาเรียกว่าแผ่นคาร์บอน ก็ทำหน้าที่ในการดูดซับกลิ่นและแก๊ส
ค่ะ อ๋อเขาจะดักจับมาเลยนะคะ
ก็เหมือนเราใส่ถ่านในตู้เย็นน่ะ
อ
ไอ้แผ่นตัวนี้ก็คือเราเอาถ่านไปอัดในอุณหภูมิที่
ืม
เป็นพันๆองศาเพื่อย่อยให้เป็นอนุภาคแล้วก็มาอัดใหม่ให้เป็นแผ่นแล้วก็มีแผ่นกรอง
ค่ะ อืม
HEPA นะฮะ HEPA ตรงนี้ก็ทำหน้าที่ดักจับไอ้พวกเชื้อโรคที่ตายแล้วหรือเชื้อโรคที่ล่องลอยอยู่ในอากาศนะฮะอันนี้คือตัวหนึ่งที่เราให้ใช้คู่กับเครื่องกำจัดความชื้นนะฮะแต่เครื่องกำจัดความชื้นเนี่ยในช่วงเครื่องฟอกไม่มีหน้าที่ในการกำจัดความชื้นนะครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ
ต้องเข้าใจก่อนว่าเครื่องฟอกไม่มีหน้าที่
ก็คือเครื่องฟอกค่ะ
ไปกำจัดไอน้ำในอากาศ
ค่ะ
กลไกการทำงานของเขาก็คล้ายๆกับเครื่องปรับอากาศ
ค่ะ
นะเพียงแต่ reverse กันตรงข้ามกันนะเครื่องปรับอากาศให้ความเย็นนะฮะคอยร้อนอยู่ข้างนอกแต่ตัวนี้จะเอาอากาศที่มีความชื้นเยอะๆไอน้ำเยอะๆมากลั่นเป็นน้ำ
อืม ค่ะ อืม
ก็เหมือนกับเราเอาน้ำแข็งใส่ในแก้วน้ำที่ไปสัมผัสความเย็นก็จะกลั่นออกมานะฮะ
พอกลั่นลงมาปุ๊บอย่างที่บอกนะคะว่าจะต่อท่อให้ออกระบายออกไปก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในกักเก็บไว้ในตัวเครื่องก็จะมีการส่งสัญญาณก็จะมีการเตือนแล้วก็จะมีการตัด
ครับผม ครับผม เตือนด้วยฮะมีเสียงเตือนปี๊ดๆด้วยนะครับผม
อ๋อค่ะแล้วเราต้องเอาออกมาเททิ้งไหมคะหรือว่าเดี๋ยวเขาจะมีการกระบวนการของเขาในการกำจัด
ครับผม คืออย่างนี้ ของเราเครื่องของเราสามารถเซตได้
ค่ะ
นะฮะคือ comfort zone เราต้องใจคำว่า comfort zone
สะดวกสบาย
สะดวกสบายในที่จะหายใจคล่องความชื้นไม่เยอะเกินไปความชื้นไม่น้อยเกินไป
ค่ะ อืม
ก็คือเซตไว้ที่ 45นะฮะ45หมายความว่าในระบบทางเดินหายใจเนี่ยถ้าเรามีน้ำไปหล่อเลี้ยงในอากาศเพื่อที่จะสูดหายใจเข้าไปน้องต้องเข้าใจนะครับพิธีกรครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
22,000 ครั้งนะครับที่เรามีชีวิตอยู่เราหายใจต่อ1วันนะ
อืม อื
1วันเนี่ยเราหายใจ
ม
22,000 ครั้ง
22,000 ครั้ง อืม
ในแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องเสียดสีกับระบบทางเดินหายใจ
ค่ะ
ปากแห้งลิ้นแห้งหรือว่าแสบคอแสบจมูกใช่ไหมครับ
อ้อ
แต่ถ้าหากว่าอากาศนั้นมันแห้งเกินไป
ค่ะ
นะฮะนอกจาก จะแสบแล้วเราก็จะก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ตามมาด้วย
อืม
แต่ถ้ามีไอน้ำที่เพียงพอนะฮะในการ
ค่ะ
หายใจมันก็ไม่แสบคอไม่แสบจมูกนะส่วนนี้คือส่วนดีเราก็เซตไว้45
อืม
องศาหมายความว่าในไอน้ำในอากาศเนี่ยจะมีน้ำอยู่แค่ 45 เมื่อเขาลด
45 อืม
ไอน้ำลงมาเหลือ 45 นะถึงแม้ถังน้ำไม่เต็มนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าความชื้นในอุณหภูมิให้ความชื้นในห้องเนี่ย
ค่ะ
เขามีไอน้ำแค่ 45 ซึ่งเพียงพอที่เราเซตไว้เขาจะหยุดอัตโนมัติ
อืม อืม
คือไม่จำเป็นว่าเต็มแต่ถ้ามีฝนตกมาปั๊บ
ค่ะ
หรือว่า ท้องฟ้าครึ้มๆ ก่อนฝนตกเนี่ยความชื้นจะเยอะ
ค่ะ
เขาก็ทำงานอีก เพราะความชื้นมันเริ่มขึ้นก็เป็นอัตโนมัติอย่างนี้ตลอดเวลา
อืม อ๋อ โอ้โฮนะคะ
นะแค่มาเสียบปลั๊กแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องดึงออกก็ได้
ค่ะ อืมนะคะจริงๆมันเหมาะ
นะฮะเพราะว่าเขาจะมีระบบเซ็นเซอร์
ค่ะถ้าฟังที่คุณสมพรพูดถึงตัวคุณสมบัติของเจ้าเครื่องกำจัดความชื้น
ครับผม
Bionaire เนี่ยนะคะ
ครับผม
เหมาะกับบ้านไหนอะไรยังไงบ้างคะคนที่อาจจะมีคนป่วยหรือว่าบ้านที่ถูกน้ำท่วมหรือยังไงคะ
ครับผมบ้านที่ถูกน้ำท่วมนี่เราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะฮะเอาที่ยังไม่ถูกน้ำท่วมก่อนดีกว่า
ค่ะ อา
บ้านที่ยังไม่ถูกน้ำท่วมนะฮะแต่มีวัตถุมีค่า
อืม
สิ่งของมีค่า
ค่ะ
พระเก่าๆที่เป็นพระผง
อืม
นะฮะ คอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องดนตรีที่มีราคาแพงๆเพราะอิเล็กทรอนิกส์โดนความชื้นไม่ได้นะฮะหนังสือหนังหาห้องสมุด
อา
อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
โดนความชื้นมากๆไม่ได้เป็นรานะฮะเสื้อผ้านะกระเป๋าหนังรองเท้าอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็โดนความชื้นมากไม่ได้เพราะฉะนั้นในห้องนอนอย่าคิดว่ามันไม่มีความชื้นนะครับ
อืม
ห้องนอนเนี่ย เราปิดแอร์เมื่อไหร่ความชื้นก็มาเยือนเท่านั้น
มาทันทีเออ
เพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้ไม่จำเป็นต้องติดแอร์เราใช้
ค่ะ
ไม่มีแอร์ไม่มีเครื่องปรับอากาศก็ใช้ได้
ค่ะ
มันใช้ได้ทุกสถานการณ์นะฮะ
ค่ะ
ถ้าติดแอร์ถ้าเราพูดว่าแอร์มันไม่ค่อยเย็นอย่างเงี้ยนะบางคนนอนแอร์25ความชื้นก็ยังเกิน45นะครับ
<laughs> ค่ะไม่รู้ตัว
นะฮะ คือเราแล้วเขาจะหยุดเขาเองถ้าความชื้นถ้าแอร์ไปลดความชื้นให้
อืม ค่ะ
เครื่องนี้เขาจะหยุดเขาเองแต่ตราบใดที่คุณไม่อยู่บ้านคุณปิดแอร์ความชื้นก็จะมาสะสมอีกเพราะนั้นเราสามารถใช้ได้ทุกห้องโดยเฉพาะห้องไม่ติดแอร์ก็ยิ่งต้องใช้ห้องใต้ดินอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ห้องเก็บเอกสารนะฮะ
อืม
ห้องหนังสือห้องสมุดหรือแม้กระทั่งห้องเก็บเงินของธนาคาร
ค่ะ อืม
ที่มีความจำเป็นต้องใช้นะฮะเพราะว่าความชื้นพวกนี้จะทำให้ธนบัตรนั้นเหนียวแล้วก็อาจจะเกิดเชื้อราได้เกิดชำรุดได้ครับ
อ๋อค่ะ เกิดการชำรุดได้นะคะแต่ว่ารัศมีของเขาถ้าไปตั้งอยู่ในห้องหรือว่าตั้งอยู่ในบ้านเนี่ยนะคะ
ครับผม
เขาจะมีรัศมีในการที่จะดูแลเรื่องของความชื้นในบ้านได้ไกลแค่ไหนคะ
ขอบคุณที่เป็นคำถามที่ให้ประโยชน์กับลูกค้าว่าสิ่งที่เขาจะเอาของหนึ่งสิ่งหนึ่งเข้าบ้านเนี่ย
ค่ะ อืมๆ
เขาได้ประโยชน์อะไรนะบ้านแต่ละบ้านไม่เท่ากันนะฮะเครื่องนี้เมื่อตั้งแล้วเนี่ยเปิด
ค่ะ
speed 1 speed 2 speed 3ก็จะใช้เนื้อที่ไม่เท่ากัน
อืม อ๋อ
speed 1นะห้องเล็กเราก็ใช้ได้ประมาณนั้นไม่เกิน30ตารางเมตร
ค่ะ อืม
speed ที่ 2ก็ไม่เกิน40นะ speed ที่3ก็ไม่เกิน60ตารางเมตรนะฮะเพราะฉะนั้นในเนื้อที่60ตารางเมตรเนี่ยสามารถใช้เครื่องนี้ได้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ในสามารถใช้เครื่องนี้ได้หมายความว่า ใน60ตารางเมตรภายใน1วันถ้าเครื่องนี้กำจัดความชื้นได้เนี่ยคือ 20 ลิตรต่อวันเลยครับ
ค่ะ อืมนะคะ
นะ20 ลิตรต่อวัน
โอ้นะคะก็มีตัวหนึ่งที่จะ control หรือว่าควบคุมได้ว่า
ครับผม
พื้นที่ที่คุณจะใช้เนี่ยจะเล็กจะขนาดกลางจะขนาดใหญ่ขึ้นไปเป็น60ตารางเมตรก็สามารถที่จะ
ครับผม
ใช้ตัวบังคับได้เหมือนกัน
แต่ไม่ต้องกังวลว่าน้ำ
นะคะ
ที่กำจัดมาจากอากาศ มันจะเลอะพรมที่มีราคาแพงหรือจะ
อา
น้ำจะไหลไปเลอะส่วนที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์
ค่ะ ค่ะ
ถ้าน้ำเต็มก็จะตัด
ค่ะ
ถ้าความชื้นในอากาศ เขาลดเท่ากับที่เราเซตไว้ 45 เขาก็จะหยุดนะฮะเขาเซตได้จนถึง
ค่ะ
45 50 นะฮะ
ค่ะ
ต่ำวันนี้ก็คือ 35 ช่วงที่
อืม
comfort zone ก็คือ 45 ถึง 50 comfort zone ที่เหมาะสมนะควรเซตไว้ที่
ค่ะนะคะ
45 ครับ
ค่ะค่ะก็นอกเหนือจากที่เราได้คุยถึงนวัตกรรมนะคะเรื่องของเจ้าเครื่องกำจัดความชื้นแล้วก็มีน้องเล็กนะคะที่จะให้ไปควบคู่กันด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ในวันนี้ที่ทางด้านของบริษัททีมแสง 2,000 จำกัดเองเนี่ยนะคะเราคุยกันไปแล้วว่าครบ
ครับผม
25 ปีเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเจ้า2ตัวนี้นะคะเห็นทางคุณสมพรบอกว่ามาวันนี้เนี่ยไม่ได้มามือเปล่านะคะก็อยากจะให้คุณผู้ชมที่ติดตามรายการ
ครับผม
SME Thailand ของเราเนี่ยก็ได้รับสิ่งดีๆกลับไปด้วยนะคะมีอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ อย่างที่ผมบอกไหนๆก็จะใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมด้านอากาศให้ครบวงจรแล้ว
ค่ะ
เราก็เลย เอาเครื่องฟอกอากาศซึ่งเราทำมา 25 ปี ปีนี้เราครบรอบ 25 ปี
ค่ะ
พร้อมกับเครื่องกำจัดความชื้นเนี่ยคู่กันนะใครลูกค้าที่สนใจซื้อซึ่งปกติเราจะจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปนะฮะใครที่อาจจะรู้จักแบรนด์นี้ก็ราคา
ค่ะ
29,500 แต่
อืม
ฉลองครบรอบ 25 ปี
ค่ะ
เรา save เงินไปตั้ง 10,000 บาทนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราไปเที่ยวสงกรานต์กลับมา
<laughs>
อาจจะ
ใช้จ่ายไปเยอะ
เงินอาจจะใช้จ่ายไปเยอะนะฮะเราก็เหลือ
เออ
19,500 บาทนะนอกจากนั้นเราก็จะเอาเครื่องฟอกไปช่วยให้ท่านมีสุขภาพดีขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะก็มูลค่า 5,500 บาทนะแต่ใช้ในพื้นที่เล็กๆ
อืม
12-14 ตารางเมตรนะ
ค่ะ
ก็โทรมานะครับโทรมา
โอ้โฮ
ตาม หน้าจอก็ได้นะครับหรือจะโทรมาที่
ค่ะ
080 616 0001 ซึ่งเป็นเบอร์ฮอตไลน์สำหรับเป็นช่องทางการขายอีกช่องทางหนึ่งที่จะ
ค่ะ อืม
อำนวยความสะดวกถึงท่านนะฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้ว ท่านไม่ต้องพกเงินก็ได้นะครับ
ค่ะ
ทางเราก็ยินดีที่จะไปส่งพร้อมกับ รับบัตรเครดิต
โอ้โห
นะฮะแต่ถ้ารับบัตรเครดิตใช้จ่ายไปเยอะแล้วช่วงนี้
ค่ะ
ทำยังไงดีไหนๆครบรอบ25 ปีแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าลองตกลงเงื่อนไขกันได้ว่าจะ
ยังไงคะ
0% กี่เดือนลองติดต่อไปตามเบอร์โทรศัพท์แล้วกันเพราะว่าแต่ละคนนี้
โอ้โหนะคะ
ขึ้นอยู่ที่การต่อรองนะครับว่า 0% กี่เดือนถ้าผมพูดไปตอนนี้บางคนก็บอกเอ้ยทำไมท่านสูงไม่0%หรอกซื้อรวดเดียวเลยลดราคาอีกหน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหาอีกก็เลยบอกงั้นท่านลองคุยกับเจ้าหน้าที่ของเราดูนะครับที่ท่านสะดวกนะครับ
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะโอ้โห
ครับเรายินดีรับบัตรเครดิตนะครับทุกชนิดครับ
<laughs> นะ ค่ะ นะคะก็สามารถที่จะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของทางบริษัททีมแสงได้นะคะ
ครับผม ครับผม
นอกจากที่จะขอคำปรึกษาจากหมายเลขฮอตไลน์ที่เมื่อสักครู่นี้คุณสมพรได้แจ้งไปนะคะ
ครับผม
0806160001 นะคะหรือว่าหมายเลข 022635954 นะคะสำหรับเจ้าเครื่องที่จะช่วยดูแลเรื่องของความชื้นในบ้านนี่นะคะพี่ใหญ่นะคะเมื่อสักครู่เราเห็นแล้วเครื่องจะใหญ่นิดนึงนะคะ
ครับผม
อยู่ที่ 19,500 บาทเท่านั้นเองจากราคาปกติเนี่ย 29,500 บาทนะคะและแถมไม่พอยังให้เจ้าน้องเล็กไปอีกด้วยเป็นเครื่องฟอกอากาศที่คุณสมพรบอกว่าน่าจะต้องใช้คู่กันนะคะ
ครับ ครับผม
เป็นเครื่องฟอกอากาศที่มีมูลค่าถึง 5,500 บาทแต่ว่าให้ฟรีเลย10สายแรกใช่ไหมคะที่โทรเข้ามาแล้วก็สนใจที่จะสอบถามข้อมูลแล้วก็สนใจที่จะนำเอาเจ้าเครื่องนี้เนี่ยไปใช้ในบ้านเพื่อจะดูแลสภาพอากาศหรือว่าสิ่งแวดล้อมในบ้านนะคะ
ครับผม เพื่อความมั่นใจมากขึ้นนะครับทางเรามีศูนย์บริการอยู่ทั่วประเทศนะฮะท่านถ้ามีปัญหาท่านก็นำเครื่องไปหรือว่าไป
ค่ะ อ๋อ
ถามได้ที่ Power Buy นะฮะเราเอาสินค้าไปซ่อมหรือว่าบำรุงรักษาได้นะ
อืม ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วทางบริษัทเราก็ แต่เดิมเนี่ยเรารับประกันแค่1 ปีนะ
ค่ะ
ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เรารุ่นนี้รุ่นใหม่ด้วยเราก็รับประกันถึง2 ปีนะเครื่องกำจัดความชื้นนะฮะ
โอ้โห ค่ะนะคะแหมครบรอบ 25 ปีคราวนี้นี่ทางบริษัททีมแสงเองนี่จัดเต็มจริงๆเลยนะคะ
ครับผมจัดเต็ม
ทั้งเรื่องของราคาด้วยนะคะที่เข้าถึงได้ง่ายนะคะแล้วก็เรื่องของเงื่อนไขนะคะในการที่จะชำระเงินจะเป็นเงินสดจะเป็น 0% นะคะจะเป็นบัตรเครดิตก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ขอโทษที เฉพาะราคาในเงื่อนไขของ
ค่ะ
เงื่อนไขนี้ราคานี้นะฮะเฉพาะหน้าจอทีวีนี้นะเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
หน้าจอทีวีที่เห็นเบอร์นี้เท่านั้นนะเดี๋ยวจะเอาราคานี้ไปซื้อตามห้างสรรพสินค้า
ค่ะ <laughs> ไม่ได้
ผมไม่สามารถทำได้นะครับเราทำได้เฉพาะช่องทางนี้นะฮะ
<laughs> เพราะวันนี้เจ้าของบริษัทมาเองนะคะ
นะ ครับ เดี๋ยวเมื่อครู่บอกว่ามีจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าทุกที่ทุกเป็นร้อยๆที่หรือ dealer ด้วย
เห็นดูจากรายการวันนั้นนี่ไปซื้อที่นี่ได้ไหมไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะฮะถึงจะอ้างรายการแล้วไปซื้อนั้นไม่ได้เพราะว่าเป็นคนละช่องทางนะฮะอันนั้น
<laughs> ต้อง10 สายแรกเท่านั้นนะคะ
นะเฉพาะช่องทางนี้ครับครับผม
ค่ะที่หมายเลข call center ที่เมื่อสักครู่เราได้แจ้งไปแล้วก็ที่ขึ้นให้บนหน้าจอตอนนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณสมพรค่ะที่มาแนะนำให้เราได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมในบรรยากาศให้กับเรานั่นเองนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณค่ะใครสนใจรีบโทรไปนะคะ10สายแรกเท่านั้นนะคะเอาละค่ะช่วงนี้เราจะไปลุยกันต่อเลยนะคะในช่วงของ Smart Entrepreneur กับ Ford Ranger ใหม่ค่ะ